ได้ที่นั่งใหม่แล้วนะคะก็อากาศมันร้อนนะคะเราก็เลยต้องออกนั่งข้างนอกนะคะที่ระเบียงด้านนอกนะแบบคราวนี้จัดเอาไปสวยงามมากเลยดูดินี่แหมบอกสวยงามโซนเก่าก็ยังอยู่นะคะนี่มีพัดลมเป่าด้วยมีโซนต้นไม้ด้วยเห็นไหมสวยงามตัวนี้จะเป็นโซนไลฟ์สดของเรานะนี่ตะกงตะแกรงแขวนแบบ ผ้าเพื่อได้นะเห็นไหมคะมีมะระด้วยนะคะเดี๋ยวให้ตะแกรงแขวนไอ้นี่ได้อุปกรณ์เครื่องครัวของเรานะคะนี่ตรงนี้จะเป็นร่มที่เดิมนะคะ ร่มจะพังแล้วนะคะแต่ว่าพอออกกล้องนะอะไรก็สวย นี่อันนี้จะเป็นโซน ไลฟ์สดของเรานะคะ นี่จะแบบพร็อพไว้นะคะแบบเป็นแบบใส่น้ำมัน โอ้ย หน้าเรายังไม่ได้แต่งเลยนะคะแบบก็ตะกร้ามาแต่งหน้าตัวนี้เลยนะคะ นี่ทาครีม อยู่บ้านนะคะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะเราก็แบบว่าทาครีมบำรุงผิวหน้าก็พอแล้วนะคะ แล้วเราจะมีปัญหาเรื่องแบบผิวแห้งนะคะแล้วก็มีกระนะคะมีกระมีฝ้าแต่ไม่มีสิวนะคะทุกคนแบบไม่มีสิวแต่มีแบบมีฝ้ามีกระนะคะ ประมาณเนี้ย ค่ะตอนนี้มีปัญหาใหม่เข้ามานะคะเพราะว่าไปแบบตัดสีผมทำสีผมนะคะแล้วก็เลยโอ้โหฟุ้ง ฟุ้งเหมือนขนหมาเนี่ย ประมาณนี้ ทาน้อยๆก็พอนะแพงอันนี้นะไอซองละ49 บาทนะคะเนี่ย พอเราทาแบบอะไรน่ะ ครีมหน้าฟูก็ผิวแข็งแรงเด้งกระชับหน้าแบบทำให้ผิวแข็งแรงนะคะว่าอายุ40แล้วนะเราต้องใช้ครีมบำรุงผิวนะแล้วก็แบบฉันก็ทาแบบครีมบำรุงนิดนึงเนาะ ครีมบำรุงของเราก็ธรรมดาอันนี้ก็ฝ้าแดดรอยกระนะคะแบบต้องใช้นะคะแล้วก็ ครีมบำรุงผิวธรรมดานะคะ ปรับผิวกระจ่างใสแล้วก็ทาตัวนี้ด้วยอันนี้จะเป็นครีมแบบทาหน้าธรรมดาเลย แต้มไปไม่ต้องใช้เยอะมาก โอ้น้ำเนื้อไม่ต้องอาบนะคะเดี๋ยวทาครีมไปก่อนเพราะว่าการบำรุงหน้ามันสำคัญนะคะเดี๋ยวอาบน้ำตอนจะนอนนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเราอะทำแบบเราเป็นคนอยู่ไม่สุขอะเราทำนู่นทำนี่แล้วเราก็ต้องแบบว่าทำกับข้าวกินเองนะคะมันก็ต้องร้อนอยู่แล้วเราก็อาบตอนนอนทีเดียวเลยแบบว่าชีวิตคนโสดนะคะแบบว่านอนคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้อง อาบน้ำอะไรมากมายหรอก กลางวันแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแหละอยู่คนเดียวอะ แล้วเราก็คือเราก็นอนร้อนเราก็อาบน้ำนิดนึงอะไรประมาณนี้ พอแล้วอะเราจะไม่ใช้แบบ เราทาครีมเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแป้งลงนะคะแป้งกล่องอะ แป้งกล่องแป้งเด็กอะเพราะว่า อะไรเนี่ย เขาบอกอากาศร้อนนะดูที่โทรศัพท์ยังไม่ได้ชาร์จเลยอะ คือแบบร้อนจัดโอ๊ยโทษเราไม่ได้ ถอดออก เราทาแบบแป้งกล่องอะแป้งเด็กอย่างเงี้ยคือแบบธรรมดามากเลยอะ แล้วเราก็ชอบมาใส่ในนี้เพราะมันจะทาง่าย คือแบบถ้าเราทาไปเลยอะมันเปลืองแป้งนะคะเพราะว่า มันแป้งแพงเราต้องประหยัดนะคะนี่เราทำอย่างนี้แล้วมันก็ตบ แล้วหน้าเราจะไม่มีสิวนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอามือเราไปโดนหน้าเรานะคะเราจะถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่เอามือไปแงะที่หน้านะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดสิว นะก็ปกติธรรมดานี่เลยถ้าอยู่บ้านคือแต่งแบบนี้ คือไม่ได้ไปไหนจะแต่งแบบนี้ พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วนะคะแล้วก็ทาลิปสติกแล้วก็เขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เห็นไหมจะไลฟ์สดหรือจะร้องมีเพลงมีทรงมีซิงก็ได้หมดเลยเพราะว่า เราแบบรองพื้นมาแล้วนะคะแล้วก็หน้าเราก็โอเคแล้ว มาเดี๋ยวแต่งเร็วแป้งหมด ทำไมแมวตรงนั้นน่ะ แล้วก็ นี่ทาปาก กึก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  แล้วก็เขียนคิ้วก็เสร็จละ แล้วก็เอานี้มาแบบเขียนเราจะได้แบบลิปสติกเราก็ต้องใช้ให้หมด ไม่ได้งกนะแต่ประหยัด อันนี้เราล้างมือมาแล้ว ถ้าเราจะโรยหน้าเราต้องล้างมือมาอย่างสะอาด ก็ เขียนคิ้ว เห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้วชิวๆวันธรรมดาอยู่บ้านนะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมันเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทอดโรตีอีกเพราะว่าเราทำอาหารกินเองนะคะ เห็นไหมแค่เนี้ยแค่เนี้ยสวยแล้ว คนก็บอกว่าเราอะหน้าเหมือนแขกเราเลยทำโรตีเป็นใช่ไหมเนาะ ไอ้นี่ใช่ไหมเนาะ